Car2Day อัปเดต
โตโยต้าเตรียมเปิดตัวรถ เอส ยู วี สุดหรู Century เวอร์ชันสมรรถนะสูง โดยรุ่นนี้จะใช้ตราสัญลักษณ์ จี อาร์ เอ็ม เอ็น อาจเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ไฮบริด วี หก เป็นเครื่องยนต์ วี แปด ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เมื่อประมาณ หนึ่ง ปีก่อน โตโยต้าได้ติดตราสัญลักษณ์อันทรงเกียรติที่สุดของตนเองบนรถ เอส ยู วี โดยสร้าง Century ที่มีหลังคาสูง จนถึงวันเปิดตัวก็มีการติดตราสัญลักษณ์ GazooRacing แต่จริงๆแล้วมันคือ จี อาร์ เอ็ม เอ็น เต็มรูปแบบและกำลังเข้าสู่รายการผลิตเพื่อให้ผู้คนจากทั่วโลกสามารถขับขี่ได้ Century มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก แบบ Plug-in Hybrid ที่ให้กำลัง สี่ร้อยหก แรงม้า ซึ่งรุ่นก่อนหน้าเป็นรุ่นเดียวในประวัติศาสตร์ของ Toyota ที่มีเครื่องยนต์ วี สิบสอง แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะกลับมาใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง อีกครั้งหรือไม่ ซึ่ง Toyota ได้ขายรถยนต์บางรุ่นทั่วโลกที่มีตราสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport แต่ส่วนใหญ่จำกัดอยู่แค่การปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอก และการปรับปรุงช่วงล่างเล็กน้อย แต่การอัปเกรดที่สำคัญกว่านั้นมีไว้สำหรับรถยนต์ จี อาร์ เช่น จี อาร์ Yaris และ จี อาร์ Corolla ส่วนในรุ่นสมรรถนะสูงที่สุด จี อาร์ เอ็ม เอ็น จะรวมการอัปเกรดขั้นสูงสุดไว้ทั้งหมด โมเดลที่จะสามารถแปะป้ายรุ่น จี อาร์ เอ็ม เอ็น มีไม่มากนัก โดยส่วนใหญ่เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะตลาดญี่ปุ่น และผลิตขึ้นในจำนวนจำกัด ตอนนี้ Century เอส ยู วี มีจำหน่ายเฉพาะในญี่ปุ่นและจีนเท่านั้น